ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการรำนะครับ
ช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา
รวมกลุ่มนะครับ
กราบไหว้
ก็มีแม่ออฟนะครับ แล้วก็แม่ผู้ใหญ่กัวสูง
ขอ พร
แล้วก็ยายละนะครับ พี่เฟื่องบุญชูนะครับ แล้วก็ ยายฮันนี่นะครับแอนชาแนลนะครับ ป้าท้ายบ้านนะครับ แล้วก็ สาวปานนะครับ แล้วก็พี่ละวันนะครับผม ทั้งหมด2 4 4 9 ท่านนะครับผม
โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาคู่พร้อมดอกพร้อมกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธอง ท่านเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซาเทวดาก็ได้ยอง ขอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
รำสองเพลงนะครับผม
และช่วงนี้นะคะก็มีรำสองรำแก้บนนะคะ จากที่ก็ มีเรื่อยๆนะคะมีเรื่อยๆแต่ว่าจะมีเยอะหน่อยก็จะเป็นช่วงเสาร์ และนี่ก็เพิ่งได้ญาติเก็บมานะคะ เพิ่งได้มาไม่กี่วันมานี้เองเพื่อที่จะเอามาใช้ประโยชน์นะคะเอาไว้ให้กับชาวอุดรและ ชาวบ้านที่จะเดินทางมา ขอพรองค์พ่อปู่นะคะ ก็จะมีเครื่องที่ถวายนะคะ มีน้ำ เปล่าน้ำแดง มีดอกไม้และมีผลไม้ต่างๆเนาะ
ร้อน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์ในเครือของ มนโอมโฮมซับนะครับ ตอนนี้ก็มีกาแฟนะครับที่ พีคอฟฟี่นะครับผม อย่าลืมสั่งผ่านทางช่องของ TC Channel ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ